เก็บผักหนอกครับไปกินก็ตำบักหุ่งครับ เลือดยอดงาม ผักนี่มันเกิดธรรมชาตินะครับเด้อเกิดจากธรรมชาติในป่า มันยอดใหญ่ๆงามครับนี่บ้านเด็ดแตง เอาละครับได้กำหนึ่งครับผม กำนี้ก็พอละ ผักแนวอื่นน้ำ ตำบักหุ่งปิ้งปลาครับ เป็นไงต่ำเอ้ยมาเด้อปลาเฮาอ้วยหากินข้าวต่อปะ เป็นตาได้ลงไปไฟบ่ <laughs> น้ำเลิกดียัง เลิกดี
ก็เลยไปไหนหรอก อดทน
<laughs> แย่อยู่
จักตำบ่ตำปลากันดิ
ได้พักหนอก แล้วก็สิหาปิ้งปลา กินข้าวเที่ยงครับ
โอ้มึน
นี่ทั้งอายทั้งน้องแล้วครับนี่กำลังงมแหอยู่ ปลา
ขึ้นมาก็เด้อ อาศัยกระล่อนเนาะ ต้องว่าขาไปขามาเมื่อย
เอากระลาเมื่อกี้เดี๋ยวกัน
พูด
บอกอีกชุดหนึ่งนะ
พูด มันมี
โอ้โหเลี้ยวแล้วเนาะเนาะเขาบนลงเองนี่
เป็นอะไรมาสู้ได้เนี่ย ซื้อปลาใหญ่ได้เด็ดส่งแต่เขางงคือมาสู้วะ
ตัวเดียว
สอง
งมตัวแรกก็จกเกอร์แล้ว
ได้คามุดอยู่ปะ
คนนี่
ตามเอ้ยเขาปะหากินเขาก่อน อุ้ย
โอ้ยยังซอยมันเนี่ย
อุ้ยนัว ยางเนี่ย
เราไปขายปลาคอยหน้าต่ำแล้ว
ยังว่าเนี่ย
อย่างแม่ไม่หมดแล้ว ไอ้ข้อเลย ไอ้ปลาคอย่างเลยจังน้อยเนี่ย
หนูบักแอลไว้ก็ว่าอยู่ตัวนั้นไหม
ไอ้ส้มตำเลยนะ
โอ้เสีย
นั่นตัวมองงมที่แรกนะปลาคอไม่หาม
คือนี่ผมนี่หลายแห่งเลย แรงปลาได้อยู่นี่
หินกับบ่หลายเด้เนาะมันออกยากน้ำเลย
กับมองลงที่แรกมองที่ไอ้ว่าปลาคอนะที่ลือพินนั่นนะเอาว่าท่านนั่นนะ นี่นะครับเด้อตัวปลาครับไม่ได้ตัวงาเออโอ้ยยังช็อกเกอร์ปลา ขัวเอ้ย
ไม่ขอยเดียวมันไม่พอ
ชุดนี้
เออ ตัวงามปลาไหม ปลาขาวนั่นบ่มีได้ปะ
เอาเลยตัว ปลาขาวเก็ดน้อยนะ คือปลาสอยกันเขาหักบ่เมียนครับเด็ก กินขี้ตมกินขี้ตะไคร่น้ำเนาะ เอา แม่งได้
ไปครับกินข้าวบัดนี้
ผักได้แล้ว เอาไปสร้างไว้เรากินแต่บักฮุงคือเก่า อันนี้ปล่อยมันครับนี่ปล่อยให้ดีละ
ไปไหนคนหนึ่งเดี๋ยวเรา มานี่มึง
ไปเด้ไปเด้
มา
ปลาก่อนบ่ ชุดนี้แล้วก็ขึ้นไปกินข้าวตะก้อนนะครับเด้อเดี๋ยวที่รอบใดจังที่ลงมาหาอีกครับ
ว่าค้างไม่ใช่บ่นี่
ทางยัง ต้องเป็นไฟ นี่นะครับ ปลาชุดนี้ออกมาครับมีแต่ตัวงามครับนี่ ปลาขาวครับแต่พอตัวนี้ผมว่า 2 โลพูดแล้วครับนี่ ไข่เต็มท้องเลยครับ น้ำมันลึกครับ
มัดใจแห
เอายากถ้าเกิดว่ามันน้ำบ่เลิกปานใดนี่ โอ้วานลงตะเทือครับ ปลาไปงมซัวสิลงหอดน้ำครับ แล้วบัดนี้ก็ทางใต้ก็เป็นตะกอนหินนะครับเด้อมันก็เลยหายากเนี่ย แต่ได้ขึ้นมาก็แต่ตัวก็คุ้มค่าครับว่ามันเป็นแหห่าง ครับกำลังมุดน้ำต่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 ำอยู่ครับ เป็นไงจะไปหาบ่
ลงมากหรอก
อาจจะตื่นนึง
มา
ยิ้มหลายแล้ว
วาดมักไปแน่สันจอบวาดมักไปแน่น่ะ
โอ้โห ดังบึบเลย ขึ้นคักขึ้นแน่แท้หมองน้ำเลิกๆนี่ไหม ถ้ามีหมองยั่งเถอะนะเนาะ มีหมองยั่งไงว่านได้นี่
ต้องหน่อย มันมีตัวที่จะดึงดูดให้งุ่มต่อไป ปลาเขาแค่นั้น
เดี๋ยวแฮะนี่เนาะ หางบ่ได้ง่ายได้ปลา
ปลาขาวตาโตนะกับปลาซิวเอาน่ะปิ้งแซ่บขนาดนี้ปิ้งมันในปลากำลังไข่อีหลีเด้
มีว่าจุดน้ำพระราชมีปลา
อ้วน แนวใดมาบ่อนอยู่ใกล้แท้ วะ
แล้ววะ ไหนล่ะ ทางมีใส่มีแต่ตัวเดียวตัวผมพันเลยนะ
ไอ้นี่มันนี่แล้ว พวกพัน
เออมันบ่พันอีหลีปลามันเลียนน่ะมันบ่พัน
บ่จับได้พันใส่แหไว้นะ
พันกับบ่อยู่แหมันมือออก
ป๊าด
แต่ว่ามันมีตัวหมองแล้วเลิกๆเองมันมีหมองยั่งจังว่าเนาะ
งงเมื่อกี้
สีน้ำพัวพัวขึ้น
นี่ตัวนั้นละปลานะ
โอ้แต่มันโอ้ยบักรุ่น ตัวนี้บ่ โอ้
เสื่อมปลามัน
เอ๊ะมีหมองยืนอยู่เด้เห็นไหม
ผมยืนห้องวานเมื่อกี้ละ
เออ นั่นน่ะโอ้แต่เขาปลาหมูน่ะได้ไอ้ยาหุ่นน่ะคืนนี้แล้วหุ่นน่ะ
มีหล่อง
เออ ไป อวยหานางเฮลเขากินแล้วครับบัดนี้เนี่ย อีกผู้หนึ่งเพิ่นไปดังไฟถ่าแล้วครับเดี๋ยวจะไปซอยกันคั่วปลานะครับนะ
บอกปลาคอมันมาไข่
ใคร สีน้องมันใครอ่ะ
เอามานำไปเด้อกันร้อนฮะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวใส่ตอนบ่าย
ตัวใหญ่ขึ้นมาได้เลยตัวใหญ่ขึ้นมาได้เลย
ปลาไอ้เงาดอกนี่แม่พูดอ่ะ แม่งสันเอาแหมาวานหมักไว้ในหน้าเฮ้ย
สันอยู่หม้องเก่าเลยนะเด้อ
สัน เอาแหมาวานหมักไว้ในหน้าวะ เนี่ยหมองเก้าตัวเนี่ย เออ มาวานหมักไว้เลยเนี่ยอย่าเป็นหมูเก้าเลยเบิ้งน่ะ ปลาครับบ่อนบุบบับบุบบับนี่แต่บักใหญ่ๆครับ แต่บ่แน่ใจว่ากล้องผมสิเห็นหรือเปล่านะครับมันซูมบ่ได้ครับเนี่ย บ้านหมักไว้แล้วไปกินข้าวเฮา พูดอ่ะเบิ่งดูพูดอ่ะ ปลาหน่อยมันแลนหากินบุบบับบุบบับอยู่เถอะจ้ะจ้ะ จอบสักก้อนก็ได้เฮ้ยให้มันขึ้นจักรอบให้มันขึ้นบุบบับบุบบับกัน มาครับเด้อ ลองทรงถ่าย ชุดเครื่องมือแรกก่อนครับ เนี่ยสารมองเนี่ยสารมีแต่มีมองยืนเนี่ยเฮ้ย เนี่ยขึ้นดีขนาดเป็นมูเลยเนี่ย นั่นน่ะ เนี่ยสันเนี่ยนี่เนี่ยมองเนี่ยเนี่ย เนี่ย มาอีกมาอีกเพียงมองยืนน่ะเพียงมันต้องหนาเนี่ย มาทางนี้สิใกล้กว่าได้สัน เนี่ยมาเรียมนี่สิใกล้กว่าเนี่ย โอ้ยพูดอะ ฟาดเต็มที่เลย เนี่ยมูเนี่ยขึ้นคักกันสัน ยืนทางก็ได้เฮ้ยไปยังดอก เนี่ยสันมูเนี่ยขึ้นดีขนาดเลยมูใหญ่พร้อมเนี่ย เนี่ย ยืนได้บ้องมันเนี่ย เดี๋ยวให้ไปยืนอยู่นี่กันนะวะ ว่าที่ขึ้นไปกินข้าวครับเห็นปลามันบ่อนแล้วก็สะออนครับ เดี๋ยวเห็นเขาจอบวานหมักไว้เลยครับหมักไปกินเขาเดี๋ยวยังลงมาเอาแห นี่นะครับผมตามสไตล์ลุงแดงครับ ลุงแดงพาเลาะครับ เที่ยวหาทำแล้วก็กิน หาปลาหาไปแต่ กินครับน้ำ มือวันธรรมดาที่เหตุงานครับไปแต่กิน มักยัดตู้เย็นไว้ครับ เงียบเถอะล่ะ หูจักความมันนั่นบอกว่ามีคนน่ะ เนี่ยสั่นเลย ก็ใกล้ๆไอ้นี่ ฮะ <laughs> เต็มที่ โอ้ยพอดีเลย เอาสายสะดึงมาได้ไรดิหายเลย บ่ น้องเขาว่านแล้วครับมักไว้แล้ว โอเคจำทำเลได้ก็โอเคละ
เดี๋ยวเรา
นี่ยัง
ปลาซ็อกเกอร์ไปแล้ว
ช็อกเกอร์ยี่ใส่
ไปแล้วบ่
ลุกแล้วบัดนี้
มา เดี๋ยวไปคั่วปลาครับมาที่นี่คั่วปลาให้เขาเที่ยงกินครับ
สายปลา
ไปเดี๋ยวเอาปลาไปนั่นไว้
น้ำใสเนี่ยปลาสีเหลือง
มันมีบวกอยู่ข้างบนเนี่ยมีปลาคอพร้อมบวกมันเป็นคลองน้อยๆอยู่หันคลองค้อน บวกข้อว่าดอก แต่ว่าเป็นปลาเด้
พอเป็นไทยสิละ
เป็นปลาหยา ปลาบอนอยู่ข้างไทยข้างเทิงนะ โอ้ แนวใดนี่จะเป็นห่วงข้างน้องไม้แผ่นนี่เนาะ <laughs> ครับ พ่อใหญ่มนกำลังอัน ดังไฟอยู่ครับสิปิ้งปลาให้กินแล้วบัดนี้ครับเที่ยง มานำกันหลายๆคนครับเฮ็ดบึบบับบึบบับคนละอย่างละอย่างกันแล้วไว้ครับ อ่ะปิ้งเลยปิ้งเลย โอ้เจ้าคือดังใส่อันหมองเปียกครับเตี้ย ปลาตายบ่ ฮะ
ตายแล้ว
ตายขั้นตายเอาตัวใหญ่ๆมาปิ้งก่อนเลย ตัวใหญ่ก็
อันนี้พ่อเป็น
ใส่ ตัวใหญ่ก็นั่นมันสิเน่าก่อนเด้
เอาเกลือเทใส่แล้ว
ปลา โอ้ยมันต้องได้เอาปาดเอาคั่วเอาฉี่ออกก่อนเออคั่วเอาฉี่ออกเอ้าเดี๋ยวไหนก็เฮ็ด
เออเอาขี้ออกแล้ว ตามปลาสุกเอาขี้ออก
เออ แล้ว เดี๋ยวนะครับเด้อรอสักครู่ แป๊บนึงครับ ซอยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคนละอย่างกันแล้วไว้ดอก
ของเนาะ
เดี๋ยวนะครับ ผมกำลังย้ำบักฮุงอยู่ครับ ทางพูดเมืองกำลังไอ้ คั่วปลาถาครับ แบ่งหน้าที่กันครับผู้หนึ่งฝ่อกองไฟอยู่พูนพูน
ขี่มันบ่
อ๋อ ไทยเลย
ไม่กล้าตายเลย
<laughs>
เข้าไฟ
ตำบักฮุงหน่วยเป็นโลครับนี่รับรองว่าบ่เหลือเลยเบิ่ง คมสันตำเองก็ด้วย
ใส่3 กิโลคนเนาะ
อ่ะนี่ครับผม
เลี้ยงปัว
ปลาเผา อู้ปลาขาวเดี๋ยวคือเห็นตัวเดียวว่าปลาขาวไหม
เด้สองตัวหนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวมาเสียบเสียบ ข้าวอาหารพร้อมแล้วครับนี่
ยังไง
ใหญ่ใหญ่ <laughs> น้ำลายใหญ่ เดี๋ยวผมจะไปอัน โคเล่บักฮุงแล้วครับบัดที่นี่ เฮ็ดหน้าที่แล้ว
พวกนี้หัว
สัวบักฮุง กินข้าวไหมมันจะนั่งบ่แซ่บเถอะวะ
ล้างอะไรก็บ่แล้วเว้ยให้ต้องมาล้างตื้มอีก
จะตามไว้ที่นี่นะ
ปลาสุกไป
แล้ว
มา
กินเขาไม่ยังไงก็ได้
ยำนะครับบัดนี้ เครื่องตำมาเรียบร้อยแล้วครับโคเลลงเลย
พ่อบอกเกลือใส่เกลือนะ
พอละวัด
เข้มเนาะ
ล้างน้ำไม่อีก
แพ้ดีๆก็แพ้ไปเซียน ขอนแก่นเนี่ย
หรือตัวนี้ว่าเฮ็ดเมนูใหม่
เอ้ยเฮียละน้ำเกลือ เซียนขอนแก่นเซียนขอนแก่น ตัดหัวทิ้งซีสัตว์เลย
ตั้มมาจับเนี่ยสะอาดเนี่ย ถือดินมาโอ้มันจะกระเด็นมาใส่อันนี้ดิ
เป็นยังไงมุมหนึ่ง
จังหวานี่แหล้วเดี๋ยวนี้
สามคนละเด้
เยี่ยมเนี่ย
เออ
มือเนาะขี่แค่น้ำนี่เนาะ
ผู้ใส่ในถุงโหลดเนาะ เน่าพ่อว่าหรอนี่เอามามันเอามาอยู่
มือรถไอ้ ล่างขย้ำรถ นั่นละให้ว่าขันหมูขันหมกฮุง
ยำบักฮุงยำบักฮุง
ขันหมกฮุง
มาเด้สันเอ้ยพร้อมแล้วเด้เนี่ย มา
เอาถุงมือ
ยกมาเลย
เอ้ย ถุงมือขันมาหุ้ง
บัวเห็นว่าเล็บผมมันสะอาดกลัวอยู่ดอก
แต่เครื่องบ่พอเลยไอ้ แต่เครื่องบ่พอเลย
ไหน
แม่นไปปูไป
พอแล้วพอแล้ว
พยาบุญ ล้างแล้วไปแปะ
ง่ายนี้จะมึงยังน้อยจำ
ไปนั่งบนไป ทางก็ไฟแล้วไป เอารถ
เอาไหนคุณบ่เอาไปกันนะ
มาหมองมันแห้งกัน
ไปไปไปโอ้ รถผมแม่ยัง อันนี้ก็ได้วะ ยังไงกว่า
อย่ามามึงเก่าเด้อมือเด้อ
แต่หมกฮุงชะลงน้ำ
แซ่ไปนี่ละแซ่น้ำเกลือแล้ว
เออนั่นละเต็มเลย
มองคัก
ล้างดีไป พักกันนั่นนะ
ดีแล้วดีแล้ว
พักนอกกันจะลืมเด้อ มาเมื่อนี้เด้อพักนอกว่ากวางไว้ ไปยังครับ ไป นะต้องลองดีแล้วน้ำน่วงคอยบ่ไหลทิ้ง
กระดาษที่มีก็
เขาเอาพักนอกนี่ใส่ละ ไปแล้วบ่
น้ำมันอะไรพะยอน
กินไปให้ผมไรกินจานเรียบ
น้ำกินดิคุณเลย แค่น้ำไรถ้าน้ำตายก่อนเด้
พร้อมแล้วครับบัดที่นี่ ปิ้งปลาก็พร้อม
ผักกระแยงบ่เนี่ย
ฮะ
ผักกระแยงน้ำบ่
พูดไหมครับ
ปลาหน่อยล่มควันเนาะ
นี่ครับ เอาละเอาละเอาละ
อ๋อแล้วมันสิเปียมันขาด
มา
ทางที่
ทำไมแล้วห้องไปไหม้แล้ว
ป่วยไหม ต้อมหามองนะ
อยากแต่ปูนาง
นั่งพักนี่ก็ได้ปะ มาตับเว้ย
ยืนบังบ่
บ่ได้กินเด้กินเบิ่งบ่แซ่บเด้
หมดดิ
มาเอา
บ่ได้สอนออกมาเอาสอนมาน้ำเนาะ
อุ้ยมากินข้าวปลาซ้อมมันยังไงวะทีนี้
สอนมาสดน้ำ
กินปิ้งปลาสดน้ำข้างหลังบ่
เอาได้ครับพุ่นปิ้งปลาครับมาแล้วครับปลามีตัวใหญ่
มาในสดนะ นี่
นี่ครับ นี่เอาปลาหน่อยก่อนแล้ววะ
บอกบักไงเลยน้ำ
เอานี่
อุ้ยหนอ
เอา
ปลาหน่อยให้สุกอยู่
ย่าหมุดอยากได้แต่ตัวใหญ่
เอาลงสุดท้ายหมูเนาะ ย่ามกินอย่างไรแต่ตัวน้อยๆเด้
ใส่น้ำแหน่หมวกกระเดี๋ยว
นะครับแล้วกินข้าวมาที่นี่ ถ้าเห็นหนาคนก็บ่เห็นนั่นดอก
ตำหูคือมีน้ำบ่
ปิ้งปลา
บ่แซ่บบ่แซ่บมื้อนี้
อยู่ใต้
มาอีกมื้อใหม่ พอแล้ว แดดร้อนหมดเลย
มากกับวันเนี่ย
กระดานกูเอามา แม่แผ่นกระดานกูเอามากิน
ตุ้มของหลายๆคนครับแซ่บขนาด ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง
ซิวหน่อย
จักแสบบ่แสบมีน้ำไอ้นี่ เรียกว่าน้ำลำไยพร้อมครับ น้ำลำไยครับ มันห่อนหลายกินเลยกินน้ำลำไย
พักหนอกเก็บมาครับ ไม่ใช่ กินไปก่อน
เนี่ยครับเบียร์
เนี่ยตัวใหญ่ไหม
บ่หยอด
ใช่
ใครวะ หอมกินไฟ
ผมเลย
แซ่บไป
เนื้อมันหนันเนี่ยปลาหน่อย
เหมือนเปี้ยเออ
แสดงคือปลาดุก
คือเนื้อปู
ปิ้งปลาครับอย่างค่อยแมน คือกินไฟใหม่เกตพร้อม ไข่ปลามาเลยสุก
ป้าทั่ว
ทำไมง่ายกินขออยากอายว่ะ
อายให้หยังตัวครับเนี่ยๆอย่าง โอ้ย นะครับเดี๋ยวปิดคลิปไปสักก่อนนะครับนะ ลุงแดงพาเลาะครับ เที่ยวหา ทำแล้วก็กิน ไอ้น้าครับจากสุรินทร์
แซ่บแล้วครับ
ไปพญายพ้นไอ้พญายมน
ขอนแก่น
ขอนแก่นจากขอนแก่น ผ่าคุ้มเนี่ย นุ่มสันครับคุณเสี้ยนปลามือนี่โอ้งัดขึ้นไม่ได้บักแง่
ฮ้อนครับมากินของครับเอฟ
<laughs> นุ่มต่ำบ่ปากบ่ติงเลยครับมือนี่แซ่บหลาย
แซ่บครับมือนี้
ครับผม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจครับแชร์ไปเนี่ยสัมผัส กดกระดิ่ง
ปลาอยู่ดิ
สวัสดีครับ
เขาเดิน